การเก็บออมเงินเนี่ยนะคะเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายของเราเนี่ยมันมีสามปัจจัย
อืม
หลักๆที่ทุกคนอาจจะพอทราบอยู่แล้วอันแรกคือเงินต้น
ไม่ไม่ทราบครับเอาเลยครับพี่
เอาเหรอคะอัน
เอาเลยครับ
อันแรกก็คือเงินต้นค่ะนะคะเงินต้นแล้วก็ก็ยิ่งเงินต้นมากอย่างที่พี่เต้บอกก็คือเงินต้นยิ่งเยอะแน่นอนคนเก็บเยอะก็ได้เยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะอันที่สองคือระยะเวลาใครเริ่มก่อนก็ออมก่อนรวยกว่าอย่างที่ทุกคนเคยได้ยินอยู่แล้วนะคะใครเริ่มก่อนออมมาตั้งนานแล้วเนี่ยกับเพื่อนที่เพิ่งเริ่มก็แน่นอนได้เงินเยอะกว่าอยู่แล้วอันสุดท้ายคือคือผลตอบแทนค่ะ
ครับ อืม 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 อืม
ผลตอบแทนเนี่ยก็คือว่าเราจะเอาเงินเก็บของเราที่เก็บมาเนี่ยไปวางตรงไหนดีล่ะคะที่มันจะทำให้เงินเนี่ยมันเติบโตได้ทันและเพียงพอและไปถึงเป้าหมายของเราได้ตามระยะเวลา นะคะถ้ามาเทียบกับกองทุนสำรองชีพของเราเงินต้นคืออะไรคะคือเงินสะสมและสมทบที่เราใส่เข้าไปอย่างที่พี่เต้บอกก็คือตัวเงินสมทบก็ตามข้อบังคับอยู่แล้วแหละนะคะเราก็ได้ตามอายุงานไปส่วนเงินสะสมขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะว่าเรามีความสามารถแค่ไหน สามถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็เลือกไปนะคะอันที่สองคือระยะเวลาแน่นอนค่ะระยะเวลาเนี่ยเราย้อนกลับไปไม่ได้แล้วเราเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวถูกไหมคะเหลือเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นหรือถ้าจะออมต่ออย่างที่บอกก็คือถึงแม้จะคงเงินมันไม่มีเงินใหม่ใส่เข้าไปแล้วมันคือการแค่ลงทุนเท่านั้นคือการเอาเงินนั้นไปลงทุนอันที่สามคือผลตอบแทนค่ะว่าเราจะเอาเงินก้อนนี้ไปวางตรงไหนซึ่งถ้ากองทุนสำรองชีพมันก็คือแผนการลงทุนของเรานั่นแหละว่าเราจะเอาเงินเก็บของเราตรงนี้ไปวางไว้อยู่ในแผนไหนที่เราเนี่ย
อืม อืม
คิดว่ามันน่าจะได้ผลตอบแทนคาดคาดหวัง ได้อย่างที่เราอยากได้แล้วก็ความเสี่ยงต้องมองด้วยนะคะว่าเราอยากได้ผลตอบแทนสูงๆทุกคนนั่งในที่นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าอยากได้ผลตอบแทนสูงๆอยู่แล้วแหละแต่ว่าจะต้องมาดูด้วยว่าเอ๊ะแล้วความเสี่ยงเรารับได้แค่ไหนนะคะมันเหมือนความโลภกับความกลัวในใจเรานั่นแหละต้องบริหารจัดการกันให้ดีนะคะแล้วเราก็เอาเงินของเราไปวางตรงนั้นถ้าเราบอกว่าเราเก็บเงินแล้วใส่ตุ่มฝังดินไว้หรือไว้ใต้เตียงแน่นอนมัน
อืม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 ก็อยู่เท่าเดิม
มันก็เท่าเดิมนะคะหรืออาจจะลดจริงๆไม่เท่าเดิมนะคะเพราะว่าเงินเฟ้อ
เท่าเดิม อืมอ๋อเงินเฟ้อ
ใช่ค่ะมันเหมือนปลวกเลยเงินมันก็ค่าเงินมันก็ลดทีนี้เราจะไปไว้ตรงไหนตราสารหนี้ตราสารทุนต่างประเทศหรือว่าสินโภคภัณฑ์อสังหาริมทรัพย์อะไรมีให้เลือกนะคะอันนี้ก็ต้องมาประเมินกันซึ่งแต่ละคนก็ต้องพิจารณานะคะอย่างที่ได้เรียนไปตอนต้นค่ะ